สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ รู้สึกนะคะผิดหวังกับเรื่องการเมืองนะคะ รู้สึกห่อเหี่ยว รู้สึกไม่ได้รับความยุติธรรมอย่างเงี้ยนะคะ รู้สึกแบบเซ็งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะต้องทำอย่างไรนะคะ คือเวลาที่เราผิดหวังนะคะ ก็เพราะเรามีความหวังนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่เป็นไปตามบังคับบัญชาของเรา มันบังคับไม่ได้ มันแล้วแต่เหตุปัจจัย ถ้าเกิดเรารู้สึกว่านะคะ สิ่งที่ทำให้ผิดหวังเนี่ยมันกระทบกระเทือนกับความลำบากของเรานะคะ เช่นว่าได้อันนี้แล้วเราคิดว่าอันเนี้ยไม่ มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้อนาคตเราไม่ดีอย่างเงี้ยนะคะ แล้วถ้าอนาคตเราไม่ดีจริงๆ ถ้าอนาคตเราไม่ดีจริงๆ แปลว่านะคะ ณ ตอนนั้นนะคะ เหตุปัจจัยที่เราทำกรรมของเราไว้ที่ทำส่งผลมาให้เป็นวิบากที่ทำให้ชีวิตเราไม่สุขสบายมันกำลังส่งผลอยู่ มันอาจจะประกอบกันนะคะ อาจจะเป็นการเมืองการบริหารแบบนี้มาแล้วทำให้เศรษฐกิจ เขาเรียกว่าอะไรนะ อาชีพของเรามันกระทบจากเศรษฐกิจที่เขาบริหารอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยก็คือกรรมเรื่องของกรรมทั้งนั้นเลยนะคะ กรรมทั้งนั้นเลย กรรมใครจะได้เป็นนายกใครไม่ได้เป็นนายกอะไรต่างๆนานา ถ้าเกิดเรามองในมุมของกรรม ซึ่งพี่มิ้นขอเลือกมองในมุมของกรรม เพราะพี่มิ้นมองในเรื่องของกรรมแล้วพี่มิ้นจบคือเราได้ไม่ต้องโยเย เราจะได้ไม่ต้องมีความรักความชังในอะไรมากเกินไป นะคะ เราก็ลอยๆมันมาทุกอย่าง อะไรที่เราแก้ไขไม่ได้นะคะ ทุ่มเทสุดแรงเชียร์อะไรไปเนี่ยมันทำให้เราอิน เมื่ออินแล้วก็โกรธนะคะ โกรธผิดหวัง เมื่อผิดหวังก็เสียใจนะคะ เนี่ยเป็นอยู่แค่ประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ในชีวิตของคนเรา ในชีวิตของเราเวลาอินกับอะไร เวลาอินกับคนคนหนึ่งนะคะ เวลาศรัทธากับอะไรนะคะ แล้วก็เวลาที่ไม่สมหวัง มันก็เนี่ยผิดหวังเสียใจแบบเนี้ย แต่ถ้าเกิดนะคะ เราฝึกสติ มาเท่าทันอารมณ์ความรู้สึกนะคะ มาเท่าทันสิ่งที่มันจะผูกออกมาและเป็นเงื่อนไขอย่างเช่น การไปตั้งความหวังนะคะ ว่าจะต้องมีอย่างนั้นอย่างนี้ อย่างเงี้ยนะคะ ตั้งความหวังเนี่ยแหละนะคะ มันเป็นผูกเงื่อนไขที่นำตัวเองไปแขวนบนอะไรก็ไม่รู้นะคะ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวเกิดสมมุติว่าความสามารถของเราอ่ะ มันอาจจะความสามารถของเราอ่ะมี แต่โอกาสหรือบุญกุศลมันไม่มีเนี่ย ตรงเนี้ยห้อยต่องแต่งเลยนะผิดหวังเลยอย่างเงี้ยนะคะ ทำไงอ่ะ เราก็เสียใจอีกอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเกิดทุกคนนะคะ ไม่ต้องไปมีความหวังแม้แต่การอยากบรรลุธรรมก็ตามแต่อย่างเงี้ย นะคะ เราปฏิบัติเราก็อยากบรรลุธรรม เราทำงานเราก็อยากได้เงินอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยเวลาที่อยากบรรลุธรรมแม้แต่อยากบรรลุธรรมก็ยังทุกข์เลยนะคะ เวลาที่มันเกิดความไม่ได้ดั่งใจขึ้นมา เวลาที่มันไม่สงบ เวลาที่เผลอสติบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยก็คือเรื่องของความทุกข์ทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าเกิดเราจะมองในมุมฝึกจิตนะคะ พี่มิ้นไม่พูดอะไรเรื่องคิดบวกอะไรนะ พี่มิ้นพูดไม่เป็นหรอกนะคะ เพราะว่าพี่มิ้นแก้ไขปัญหาทุกข์ของตัวเอง ด้วยการฝึกจิต ด้วยการมา มาดูจิตใจเรากว่าเราจะดูจิตใจได้เราต้องดูกายก่อนเราดูกายปุ๊บแล้วจิตมันตั้งมั่นขึ้นเวลาจิตตั้งมั่นขึ้นเวลาตั้งมั่นไปเรื่อยๆมันจะเกิดความละเอียดขึ้นเมื่อละเอียดขึ้นก็เร็วขึ้นไวขึ้นในการเท่าทันกระบวนการความรู้สึกนึกคิดต่างๆมันจะคิดอะไรมันจะรู้สึกยังไงหรือรู้สึกอะไรไปแล้วเรามีวิธีจัดการกับมันเช่นไรอย่างเนี้ยนะคะเป็นต้นมันจะมีแบบเขาเรียกว่ามันจะเซตระบบใหม่อะในการดูแลรักษาจิตใจตัวเองโดยการ ดูแลตัวเองให้ ลดเหตุแห่งทุกข์นะคะเนี่ยดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องการเมืองไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่นะคะไม่ว่าเราจะเนี่ยถ้าเกิด เราขนาดแบบอินกับการเมืองมากนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าเรา เหมือนกับชีวิตหมดอนาคตไปเลยอะไรเงี้ยนี่คือการผูกเชื่อมโยงถ้าเรามองในมุมของธรรมะนะนี่คือการยึดติดนะคะยึดติดในสิ่งเนี้ยว่าสิ่งนี้เท่านั้นนะคะจะทำให้ชีวิตเราสบายบางทีมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะโควิดบางที่นะคะ คนมีบุญอะนะคะคนมีบุญอะ บูมขึ้นมาในช่วงโควิดอย่างเงี้ยก็มีดังนั้นเรา มาดูแลนะคะเรามาโฟกัสในสิ่งที่เราสามารถที่จะอยู่ในมือเราได้ดีกว่านะคะจะอยู่ในมือเราได้ดีกว่าไอ้เรื่องหน้าที่นะคะเรื่องโอเคนะมันไม่ใช่ว่าเรานั่งทำบุญอย่างเดียวนั่งสมาธิอย่างเดียวอธิษฐานอยากให้ใครเป็นนายกก็เราไปเลือกตั้งแล้วนะคะก็เราไปเลือกตั้งแล้วนะคะแต่ทีนี้ ไม่ว่าจะกฎกติกาหรืออะไรต่างๆนานาอันนั้นเราบังคับไม่ได้เมื่อบังคับไม่ได้ ทุกอย่างเราก็ต้องเข้าใจสัจธรรมนะคะว่ามันเป็นของมันแบบนี้นะคะ มันรูปแบบนี้นะคะเราก็ต้องวางใจออกมาแล้วก็อุเบกขาของเรา ทำอันนั้น เราไปทำหน้าที่เต็มที่แล้วมันยังไม่ได้เราก็กลับมานะคะมานั่งพองยุบมานั่งคิดหนอ <laughs> ถูกหนออะไรอย่างเงี้ยของเราไปนะคะเนี่ยแหละทางเดียวที่เราทำได้ผลิตบุญกุศลไว้นะคะผลิตบุญกุศลไว้ใครจะเป็นนายกก็แล้วแต่เศรษฐกิจมันจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่มันจะได้น้อยลงมันจะอะไรต่างๆนานานะคะเกาะบุญกุศลไว้นะคะ พี่มิ้นจำคำหนึ่ง ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้นะคะท่านบอกว่าอย่างมากก็แค่ตาย แล้วพอนึกได้ว่าจริงด้วยนะคะไม่ว่าจะหนี้สินไม่ว่าจะไม่มีกินไม่ว่าจะสูญเสียทุกๆอย่างอย่างมากมันแค่ตายนี่หว่าเนี่ยพอตกลงปลงใจอย่างนี้ มันก็โอเคนะคะเป็นไงเป็นกัน อย่ากลัวลำบากอย่ากลัวความจนอย่ากลัวว่าจะขาดนู่นขาดนี่คนที่เคยประสบความไม่มีมาแล้วนะคะมันจะไม่ยากนะคะแต่ว่าถ้าเกิดใครประสบความไม่มีมาแล้วตะเกียกตะกายจนถึงความมีมาแล้วนะคะแล้วก็กลัวซังเลยกลัวจะกลับไปจนอีกอันนี้ไม่แน่นะคะอันนี้อาจจะฟุ้งซ่านตะบะแตกบ้าไปเลย ก็มีแต่ถ้าเกิดเราจำได้นะคะเราจำได้และเราคิดว่าถ้ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นอีกมันก็น่าจะได้อยู่นะเราเคยผ่านมาแล้วนะคะแล้วตอนนั้นเราไม่ได้ปฏิบัติธรรมเก่งเท่านี้ด้วยชมตัวเองอีกอย่างเงี้ยนะคะ เราก็น่าจะทำได้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะเรากลับมาสู่จุดที่เราดูแลได้ดีกว่านะคะนั่นก็คือ การปฏิบัติธรรมของตัวเองการสร้างบุญกุศลเอาไว้นะคะหล่อเลี้ยงเอาไว้เป็นที่พึ่งให้กับเรานะคะมันจะใครจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะคะตัดช่องน้อยแต่พอตัวนะคะสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้นะคะสร้างบุญสร้างกุศลเชื่อมบารมีกับปู่ย่าดีกว่านะคะเอาง่ายๆนะคะนักเรื่องการเมืองเราไม่รู้แหละแต่ว่าปู่ย่าเป็นคนดีนะท่านเป็นเทพท่านเป็นมีจิตใจดีเรานับถือผู้ที่มีจิตใจดีดีกว่าถ้าเกิดเรายังแบบมีบุคลาธิฐานนะอยากจะนับถืออะไรสักคนนึงอะไรอย่างเงี้ยเราเชื่อมกับปู่ย่าของเราดีกว่า safe safe นะคะ safe safe นะคะแต่อย่าเชื่อมมากเกินไปนะคะเชื่อมมากเกินไปก็หลงงมงายอีกก็ทำให้ผิดหวังกับปู่ย่าอีกนะคะเอา ง่ายๆก็คือนั่นแหละบุญกุศลน่ะนะคะสร้างไว้นะคะสร้างไว้นะคะแล้วก็เราจะมีทางออกของเราเองค่ะจึงขอฝากเป็นธรรมทานไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะคะใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วพี่มินด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ